ค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำหมี่กรอบกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูการทำวิธีกรอบกันเลยค่ะ นี่การวิธีคนน้ำตาลให้ละลายนะคะ ก่อนจะทำหมี่ทอด เดี๋ยวคนน้ำตาลละลายเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวให้เหนียวเหนียวหน่อยนะคะ ตอนนี้ยังเป็นน้ำอยู่นะคะ นะคะ น้ำเชื่อมเราเริ่มเหนียวแล้วค่ะ
ทอดกระทอดอบคุกที่เท่านั้นก็ได้ กระทะค่ะ
อันนี้มีลงไปแล้วค่ะทุกคน โอ้ยแม่ นี่ค่ะ
รัดวนบน รัดเยอะๆไม่มีแล้วเหนื่อยไม่มีแล้ว
พอยัง
พอก่อนพอก่อน รัดเดี๋ยวโดนมีดนี่ พอก่อน
เราจะคนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปแล้วก็ใส่น้ำเชื่อมไป ใส่มาเลยค่ะใส่มาเลยค่ะทุกคน
ใส่รัดให้หมดเลย
อืม
เรื่องใคร
ใส่ไปเรื่อยๆ เอาเราจะขูดลงบรรจุใส่กล่องนะคะ
โทษโทษ
อ๋อ นี่เลยมีกรอบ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 เลย เสร็จแล้วเราก็จะบรรจุใส่กล่องนะคะ กรอบเลย
พูดได้ไหม
เตรียมวางใส่แต่งหน้าให้สวยงาม ได้แล้วมีกรอบ
ไม่มีก้อนเมล็ด
หนึ่งกล่องค่ะ
ทำมีก้อนเมล็ดให้อยู่
นี่เลยสวยๆร้อนๆแล้วค่ะ